ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยผมอาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์ Kendo ในทุกๆวันเลยนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์ Kendo นะครับ ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Kendo koty ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าห้อง วี ไอ พี บวกๆของอาจารย์ Kendo หรืออยากได้ทีเด็ดแบบบวกๆของอาจารย์ Kendo ก็ add ไลน์มาที่โดโคตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างบนแล้วนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็ add มาที่ แอท วี ไอ พี บิต เจ็ดแปดเก้า ได้เลยนะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมาสมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกเมื่อคืนด้วยนะครับ ที่ติดตามอาจารย์ Kendo ทั้งหน้าไมค์และห้อง วี ไอ พี นะครับ หน้าไมค์อาจารย์ Kendo ให้สองตัวเมื่อคืนนี้กินเต็มกันเลยนะครับ แล้วก็ห้อง วี ไอ พี บวกๆก็กินเต็มนะครับ เมื่อวานนี้สามคู่สามตัวกินเต็มหมดครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามกันนะครับ อ่า ตอนนี้ใครติดใครอยากติดตามอาจารย์ Kendo ก็ add กันเข้ามาเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เฮงๆกันทุกคนนะครับ ยินดีกับทุกท่านด้วยครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโคปาอิตาลีหนึ่งตัว และศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งตัว วันนี้สองคู่สองตัวเช่นเคยนะครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกฟุตบอลโคปาอิตาลีนะครับ ระหว่าง เอ ซี มิลานพบกับโตริโนนะครับ อ่า อ่า นี่เป็นบอลถ้วยนะครับ ไปดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ เอ ซี มิลานผลงานห้านัดหลังสุด ชนะสี่ แพ้หนึ่ง ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของโตริโนนะครับ ชนะหนึ่ง เสมอสาม แพ้หนึ่ง ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยพบกันมานะครับ ย้อนกลับไปสักห้านัดเป็นโตริโนชนะมิลาน สองศูนย์ โตริโนชนะมิลาน สองหนึ่ง เอ ซี มิลานเสมอโตริโน สองสอง มิลานชนะโตริโน หนึ่งศูนย์ และนัดล่าสุดในบอลลีกนะครับ เอ ซี มิลานชนะโตริโน สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้าน เอ ซี มิลานนะครับ ฟอร์มระยะหลังยังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ลงเล่น สิบสาม นัด แพ้ไปแค่นัดเดียว และเก็บชัย สี่ เกมจาก ห้า เกมหลัง รวมทุกรายการอีกด้วยนะครับ ส่วนโตริโนผลงานในช่วงหลังนะครับ ถือว่าทรงๆไม่ดีอะไรเท่าไหร่นักนะครับ เก้า นัดที่ผ่านมาก็เก็บชัยได้แค่นัดเดียว แต่เสมอซะส่วนใหญ่นะครับ และนัดล่าสุดก็แพ้ เป็นการแพ้ต่อ เอ ซี มิลานมาด้วยนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในลีกอีกด้วยวันนี้จึงดูแล้วลำบากอีกวันแน่ๆครับทีมเยือนส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้ เอ ซี มิลานเป็นต่อหนึ่งลูกลบหนึ่งศูนย์นะครับ คือลูกลบสิบนี่แหละครับต่อกับเสียน้ำเก้าสามราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อ เอ ซี มิลานไปดีกว่าครับ บอลอย่างวันนี้เคยยิงมาแล้วด้วยครับล่าสุด สองศูนย์ วันนี้ต้องยิงอีกแน่นอนครับหนึ่งเม็ดมีแน่นอนนะครับไปลุ้นเอาเม็ดสองเม็ดสาม สบายกว่ากันเยอะครับ จึงให้ต่อไปก่อนครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่สองวันนี้นะครับเป็นการพบกันของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างเบอร์ลี่พบกับแมนยูนะครับไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับเบอร์ลี่เจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้วสิบห้านัดชนะสี่เสมอสี่แพ้เจ็ดได้เก้าเสียยี่สิบมีสิบหกคะแนนรั้งอันดับสิบหกของตารางนะครับส่วนแมนยูทีมเยือนนะครับลงเตะมาแล้วสิบหกนัดชนะสิบเสมอสามแพ้สาม ได้สามสิบสามเสียยี่สิบสี่มีสามสิบสามคะแนนรั้งอันดับสองของตารางนะครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับผลงานห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของแมนยูนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนกลับไปสักห้านัดเป็นเบอร์ลี่แพ้แมนยู ศูนย์หนึ่ง เบอร์ลี่แพ้แมนยู ศูนย์สอง แมนยูเสมอเบอร์ลี่ สองสอง เบอร์ลี่แพ้แมนยู ศูนย์สอง และนัดล่าสุดเป็นแมนยูแพ้เบอร์ลี่นะครับศูนย์ประตูต่อสองครับ ส่วนความความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ถือว่าดูจะกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับเพราะเกมในลีกห้าเกมหลังสุดก็มีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวและเก็บชัยมาได้ถึงสามเกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับส่วนทีมเยือนนะครับแมนยูผลงานในภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับเกมบอลถ้วยนัดล่าสุดแม้ว่าใช้ตัวสำรองลงเยอะแต่ก็ผ่านเข้ารอบไปได้แบบสบายๆนะครับเกมในลีกสิบเกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกด้วยและเก็บชัยได้ถึงแปดเกมด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ เกมวันนี้อาจจะดูว่าเจองานไม่ง่าย ก็จริงนะครับแต่เจ้าบ้านก็หนีตายเหมือนกัน จึงดูแล้วมีลุ้นสูสีสู้ได้สนุกเลยนะครับส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้แมนยูเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบห้านะครับลูกควบลูกครึ่งลบแปดเจ็ด ต่อกับได้น้ำเก้าสองราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ ให้ลองเบอร์ลี่ไปดีกว่าครับ วันนี้แมนยูมาเยือนเป็นต่อลูกควบด้วยนะครับเจ้าบ้านจำเป็นต้องมีแต้มจึงดูว่าสู้ยิบตาแน่ครับ ถึงว่าจะแพ้ก็ดูว่าแพ้ไม่ขาดนะครับวันนี้ ผมจึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลสองตัววันนี้นะครับที่อาจารย์ Kendo ให้นะครับก็คือให้ต่อ เอ ซี มิลานและให้รองเบอร์ลี่ไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี บวกๆก็ add ไลน์มาที่โดโคตี้เจ็ดแปดเก้าได้เลยนะครับที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo นะครับก็ add ไปที่ แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า เลยได้เลยนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับบอกว่าอาจารย์ Kendo แนะนำมาสมัครสมาชิกใหม่ตอนนี้รับโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ สำหรับคิวทองมามองบอลในวันนี้อาจารย์ Kendo Kendo koty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ